สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ มาดูนะคะว่าจะไปกับใครดี อุ้ยอุ้ยการหนามาทางข่อยเอาสิไปหาพ่อสิไปหาหลวงพี่เนาะบัดนี้เนาะ เอา เอาซ่อมมึงบัดนี้เอา ไปใส่ละ เออเอาก็เอิ้นไปละพุ่น บ่ไปจะอยู่กับพ่อ
พี่สร้างไงอ้วน พี่สร้างไงเนี่ย
พี่ใส่ หลวงพี่บอกให้พี่ไปขี่ช้างให้ ไปใส่ ไป ไปถือเสาปูนมันได้อีก กี่ไม่ต้องไปนะเขา กี่วิ่งตามตลอดเลย ให้แต่ว่าเลิศลัก เดินออกจากบ้านนะคะลักกี้ต้องวิ่งตาม ไปทางไหน ไปไปไปบัดนี้พี่สิพาไปทางไหนเนาะพี่กับปู่จะสิพาไปคือกันละพี่ก็ได้วนไปวนมาอยู่ <laughs> ช้างน้อยดันช้างน้อยเดินตามพระ เดินตามหลวงพี่ไปไปก็พ่อไปบ่ไปสิอยู่กับหลวงพี่ ไม่ไปไม่ไปถ้าเลิศรักเดินไปไหนไปตามหลวงไปตามเลิศรัก เออ ดู
วันไหนที่ได้เลิกศึกเนาะหลวงพี่
<laughs> นมแสงถามว่าวันไหนจะได้เลิกศึกยังไม่ทันได้เลิกศึกดอก <laughs> กินฮอดกินฮอดกินฮอดน้องไส้แล้วมาแวะมาหาน้องไส้ ให้แม่ไปฮับเมื่อเช้านี่ อันนี้ไม่รู้ กฐินวันที่แปดแล้วพลยาย จะค่อยสิหูมือศึก ไปแล้วไปแล้วลักกี้ เออ พี่ชายบอกหลวงพี่บอกว่าไปไปทางไหนไปได้หมด เอาถ้ามากับพ่อต้องคุมนะคะนี่มากับหลวงพี่ไม่ได้คุม บอกว่าไปเลยไปเลยวิ่งเลย ดูนะคะ ปลูกหญ้าแล้วหรอบอกในหัว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกนิดหน่อย
อีกนิดน้อยบอกมืออื่นกันแล้วบ่
อีกอ่าสองรถสลิง
โอ้สองลงซาเล้งมือเสาแต่เสากันได้ตัว
แน่
เน่เน่เบิ่งเด้อ ลักกี้ออกมา เฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วคุณเอาออกพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาเลย อันหนึ่งสอง โอ้ โอ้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  โอ้เอาเอาเอา สายเหลืองนะครับสายเหลือง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่บัวคิดถึง คิดถึงน้องเลิศมากนะคะเนี่ย โอ้โห เลิศจะไปหาโนอย่างเดียวเลยเลิศ <laughs> ดูดูเลิศเลิศหยอกไปหาโนแต่ไปไม่ได้ <laughs> ติดคอก <laughs> ไอ้แล้วไอ้แล้ว โอ้โนวิ่งอ้อมละพุ่นเอาเอาพุ่น ไปเล่นในน้ำโนไปไปพุ่น <laughs> ปล่อยสร้างละพุ่นโนเอาโนอาบน้ำโนบ่อาบน้ำแล่นไปหาพี่ชื่นกับพุ่น <laughs> สี่คูณร้อยมาแล้วพุ่น หนึ่งสองสามพุ่นโอ้ได้โอกาสแล่นละพุ่น เออเอออุ้ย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  โอ้ยเซ็ตบันนี้เลิศเซ็ตบันนี้เซ็ต เลิศเซ็ตบันนี้ เอาเอาบันนี้เอา
ไม่ละเว้นความพยายามครับ
เขา ในหัวบอกว่าไม่เว้น ไม่เย็นความความพยายาม เลิศเลิศเลิศจะเฮ็ดพีเด้อนั่น โอ้โน่นเล่นน้ำละพุ่นเอาเลิศไปเล่นน้ำได้นั่น นั่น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 เลิศเลิศเลิศ ถอยถอยถอย ถอยถอยจะตีกันจะตีกันถอยถอยเลิศเลิศ โอ้โหโอ้โหโนมันอย่างเดียวเลยโน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้า <laughs> ดูดู โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ สิสิปีนคอกอย่างเดียวค่ะเลิศบุหุมองสิไป อ่ะตอนน้องไว้แล้วบนว่าให้น้องออกไป อ่ะเซ็ตบัดนี้เซ็ต <laughs> ดำลงละพุ่น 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 ดำลงแล้วดำลงแล้วพุ่นโน่นแล่นหาวอย่างเดียวเลยพุ่น อืมอืม อืม เดินพุ่นพุ่น อยากหาวละพุ่นอยากหาวอยากเล่นน้ำน้ำ อยากเล่นน้ำน้ำโน่ละพุ่นออกจากคอกบ่ได้ละค่ะนั่น นั่นนั่นนั่นจะเอาเสารองรับไปลูก หนูเล่นน้ำอย่างเดียวเลย
ต่อหน้าต่อตา
<laughs> สายเหลือง สายเหลือง
ต่อหน้าต่อตา พระอ้นมารอแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ โบ้มองออกมาท่านนี่ โอ้โน่เล่นน้ำยังสนุกสนานเลยพุ่น มาพี่มาพี่มาพี่มาทางพี่ทางออกทางพี่สิบอกกันทางพุ่นทางพุ่นออกบ่ได้ลูก เอาหัวตั้งหน้าไปบ่ได้ไปบ่นั่นเนาะเจ้ากระไดมาพี่มาพี่มาพี่มากล้วยพี่มากล้วยพี่มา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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่นไปแล้ว
ต้องเรียกว่า
ที่
เลิกไปเลิกไป เออพ่อกล้วยได้หน่อยพ่อกล้วยพ่องัวได้
เออ ไปแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้ว นาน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  สู่ขึ้นละพุ่น
เฮ็ดไว้เฮ็ดได้เพิ่น
พุ่นพุ่นพุ่นเลิศเลิศอย่าเก่ง เพิ่น
การที่ยังเขา ไม่เป็นแบบเป็นยัง
<laughs> เออไปแล้วเร็วๆมามามาพี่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 มันเล่นออมคอเขาอยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเมียนเจ้าเนาะ
เล่นยังไม่อิ่ม เล่นยังไม่อิ่ม ไม่ลง
ออกกำลังกายแล้วโน่ออกกำลังกายแล้วพุ่น เลิศเลิศ
มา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 เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มาพี่พี่ไปเล่นน้ำมามาไปเล่นน้ำพุ่นดูนะคะนอนอ่อนเลิศแล้ว เออเออเออเลิศเลิศเลิศ สิไปหาโน่แล้วพุ่น <laughs> สิไปหาโน่แล้ว สิไปหาโน่แล้วพุ่นหูทางเข้าแล้ววันนี้เซ็ต ไปละเด้อวันนี้ นั่น <laughs> สินน้ำมันใส่หลวงพี่ <laughs> เขียนให้หลวงพี่ว่าใช่เลิศหนีเขียนให้สินน้ำมันให้หลวงพี่ ดูนะคะดูดู ดูดูดูโอ้โห ดูนะคะขาหน้าขาหลังเอา มีห้าขาด้วย ดูนะคะ ตะเลิด <laughs> แล่น้ำก้นโน่ค่ะอาลัดแล้ววันนี้ลัดทางแล้ววันนี้เอาเจ็ดวันนี้ลัดทางแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนอ่อนนอนอ่อนไว้เลิศไปบ้านมาพี่มามา ว้าวคุณ เออ
นิ่งยืนยืนยืน ฮะ เออ
อยากกลิ่นน้ำเขา เฮ้ย
เห็นบ่ได้ดอกแนะนำบ่ได้
หืมหืม หืม
แต่น่าไปแกล้งง่วงมันมึงนี่หน่อยก็บอกง่ายเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะ
มา
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเก็บอย่าจน เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ
มา
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ